Minecraft แต่ผมจะเริ่มจากตัวจิ๋วและผมก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนผมขนาดใหญ่ยักษ์ซึ่งผมก็จะต้องทำภารกิจต่างๆเพื่อจะได้น้ำยาขยายร่างล่าในตอนสุดท้ายผมก็จะต้องมีขนาดใหญ่เท่ากับโลกให้ได้เลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปคิลเลอร์เกม Minecraft นั่นเองนะครับผมและข้างหลังผมตอนนี้เนี่ยมันก็คือน้องแก่นั่นเองครับและตัวผมที่เป็นไซส์จิ๋วครับผมโอ้โหตัวเล็กแค่นี้เองฮะแต่ว่าเรามีความสามารถพิเศษอยู่ครับผมให้ลองกดย่อบนบล็อกหญ้าแล้วเราจะเข้าไปข้างในบล็อกได้อุ้ยจริงเหรอเอาละฮะเจ้าวันนี้ไหนลองหน่อยดิเข้าไปข้างในบล็อกครับผม อุ้ยเข้ามาแล้วคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยเหมือนจะมี monster ด้วยนะครับโอ้โหได้ๆอะไรเนี่ยเป็น monster ที่อยู่ข้างในดินเหรอได้ได้ได้ขอดูของหน่อยอุ้ยมีของเยอะคุณผู้ชมปล้นก่อนเลยครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนเราจะมีแบบว่าอ่ากิ่งไม้นะครับผมขอตบหน่อยละกันโอ้ยเดี๋ยวถ้ามันเป็นดินเนี่ยมันจะแพ้น้ำหรือเปล่าวะลงน้ำมาครับเผื่อแบบดินมันจะเปียกอะไรเงี้ยอุ้ยเหมือนจะได้ผลนะเนี่ยเอาละฮะตบมันไปครับผมเออไอพวก monster ดินมีทั้งซอมบี้แล้วก็แบบ silverfish เลยฮะเออโดดไปดีมีของกินไหมแครอทครับผมแต่เป็นแบบแครอทโคนอะไรเงี้ยอ่ะแต่ก็พอกินได้อยู่นะฮะ โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยเยอะจังวะเนี่ย เอาละครับอันนี้แบบว่าเป็นปลากัวเหรอขอลองหน่อยขอลองหน่อยอ๋อนี่ไงกระโดดขึ้นมาแบบนี้ครับแป๊บนึงนะโอเคอืออ๋อด้านบนแบบว่ามีกล่องมีกล่องมีอะไรครับผมเปิดไปเลยน้ำยาขยายร่างโอเคครับผมทีนี้เราก็จะตัวใหญ่แล้วดิอุ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย Warden เหรอแต่แบบว่าเหมือนจะเป็น Warden clone นะครับอุ้ยเดี๋ยวๆผมจะสู้ไหวไหมเนี่ยเอามาดิตบไปครับผมอุ้ยเดี๋ยวๆใจเย็นโอ้โหอย่าเพิ่งโหดร้ายได้ไหมโอ้โห คุณผู้ชมมันน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวผมมีโล่นี่หว่าโล่ดินเหรอฮะไหนลองใช้ดูดิก็มาดิครับใช้โล่กันได้ป่าวะเอาว่าตบไปก่อนแล้วกันอุ้ยยายายาเออกันได้มาดิจะตายแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมเหมือนเราจะฆ่ามันได้แล้วเหรอ และตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดื่มไอ้นี่กันดีกว่าน้ำยาขยายร่างกินไปเลยครับผมอุ้ยนี่ไงตัวใหญ่ขึ้นแล้วและทีนี้เนี่ยเราปลดล็อกความสามารถใหม่ฮะกระโดดสูงนั่นเองและก็ให้ตามแสงสีแดงไปแสงสีแดงอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเป็นควันสีแดงตอนนั้นฮะขอลองความสามารถพิเศษหน่อยละกันไหนลองดูดิกดชิปนะครับผมแล้วก็กระโดดเหรออ๋อนี่ไงเหมือนจะกระโดดสูงนิดหน่อยนะฮะโอ้ยขนาดเวลาตกยังสโลเลยต้องไปที่บ้านหลังนู้นใช่ไหมโดดไปดิครับหรือวิ่งไปมันจะเร็วกว่าวะเนี่ยอุ้ยเวลาวิ่งก็เร็วเหมือนกันนะเอาล่ะคุณผู้ชมผมมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมไอ้ควันสีแดงเมื่อกี้สวัสดีครับลุงได้โปรดช่วยพวกเราด้วยมีแค่คนตัวจิ๋วอย่างคุณล่ะนะที่สามารถช่วยพวกเราได้อ๋อเหมือนว่าแบบในท่อระบายน้ำเนี่ยมันสกปรกนะครับผมให้เราช่วยไปเคลียร์นั่นเองโอ้โห พอเป็นคนตัวจิ๋วเนี่ยก็เลยต้องลงไปทำความสะอาดเหรออ่ะไหนดูหน่อยสิวิมีไม้ drop ครับผมมีของหรือเปล่าอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมน่าจะเป็นข้างล่างนี้เหรอฮะมันจะอันตรายไหมวะเนี่ยอ่ะลงไปก่อนละกันอุ้ยอะไรอะแมงมุมเหรอโอ้แมงมุมบอกว่าเหมือนจะเปื้อนอะไรสักอย่างเลยฮะสีเหลืองๆเนี่ยไม่น่าใช่อย่างที่ผมคิดมั้งเอาเป็นว่าเราต้องจัดการมันใช่ไหมอุ้ยมันขึ้นไปข้างบนน่ะเราต้องไปจัดการมันครับผมอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขึ้นมาทำไมโอเคครับผมไหนลงไปสำรวจต่อดิมีอะไรหรือเปล่าใยแมงมุมเหรอน่าจะต้องเคลียร์ไอ้นี่ด้วยฮะ สกปรกเหมือนกันนะเนี่ยลุงไม่เคลียร์บ้างเลยเหรอ โอ้ยแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โหขุดแล้วบอกว่าน้ำพุ่งเลยฮะแมงมุมเพียบเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับอะไรกันครับเนี่ยตบไปตบไปเอ้ยอุ้ยอันนี้เหมือนจะปาได้ว่ะคุณผู้ชม เป็นเหมือนวัดดินหรือโคลนอะไรสักอย่างฮะเอาล่ะตายแล้วเหรอขอเช็คให้สุดก่อนนี้มันยังไม่หมดครับผมปาไปดิปาไปดิอุ้ยได้โอ้โหโคตรแรงเลยประมาณนี้น่าจะเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เตรียมชาร์จครับผมกระโดดขึ้นไปกันดีกว่า let's go อุ้ยมีไม้อีกแล้วทำไมไม้ drop เพียบเลยเอาล่ะลุงผมเคลียร์ให้แล้วขอบใจมากเลยนะที่ช่วยพวกเราและนี่ก็คือของรางวัลของคุณได้อะไรมาฮะโอ้นี่ไงน้ำยาขยายร่างครับผมเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราไซส์ประมาณบอกว่ายังไม่ถึงครึ่งบล็อกเลยอะแล้วถ้าเรากินอันนี้เข้าไปเหรอฮะอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผมน่าจะประมาณหนึ่งบล็อกเลยแล้วก็ปลดล็อกสูตร craft ใหม่เหรอเอาอะไหนขอดูดิ craft อะไรได้ฮะวางไว้ตรงนี้ละกันอุ้ยคุณผู้ชมมีอุปกรณ์ใหม่ว่ะดาบจิ๋วที่ติดเชื้อนะฮะใช้ mossy cobblestone craft นั่นเองโอ้เดี๋ยวนะไอตัวข้างล่างนั้นก็มีนี่หว่างั้นก็ขอขุดหน่อยละกันนี่ไงขุดไปเลยครับผมมีดาบกับที่ขุดแสดงว่าผมต้องขุดมาห้าบล็อกครับผมขุดลงไปเลยโอเคเรียบร้อยทีนี้ก็โดดขึ้นมาฮะมาดิมาดิอุปกรณ์ใหม่ครับผมนี่ได้ดาบมาแล้วแล้วก็ที่ขุดนั่นเองเขาบอกว่าเวลาที่เราตีศัตรูเนี่ยมันก็จะติดพิษด้วยนะครับอุ้ยแจ๋วว่ะเอาล่ะแล้วตรงนั้นเนี่ยเหมือนจะมีควันสีแดงนะครับแต่ขอสำรวจก่อน <laughs> อยากฟาร์มของอ่ะอ่าโดดขึ้นมาฟืบโอ้โหโคตรสูงเลยมีอะไรไหมโอ้โหชุดเกราะเพียบเลยคุณผู้ชมจูนี้มันก็ต้องใส่ดิครับ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย iron golem ตายแล้วเหรอมีควันสีแดงด้วยครับผมสามารถเข้าไปได้หรือเปล่าอุ้ยวาร์ปเข้ามาแล้วอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับมีใครอยู่ในนี้หรือเปล่านะขอสำรวจหน่อยครับเฮ้ยผมได้ยินเสียงแบบห่อห้าห่อห้าอะไรด้วยอ่ะมีตัวอะไรหรอโอ้โหมาเป็นแก๊งเลยคุณผู้ชมจะสู้ได้ไหมเนี่ยตบไปก่อนแล้วกันครับติดพิษไปก่อนเลยเออโอ้โหเฮ้ยมันพวกเยอะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นดิเฮ้ยผมกันได้ผมกันได้ใจเย็นครับตบไปโอ้ยจะตายจะตายผมเปลี่ยนมาปลานี้แทนได้ไหมเนี่ยปลาไปปลาไปเจ็บปะเฮ้ยไม่เจ็บแล้วเหรอเอาบอกว่าตบมันแล้วกันครับติดพิษแล้วนี่เออจะตายอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมาดิไอ pillager จิ๋วเออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเจ็บเจ็บอีกแล้ว ไม่ไม่มันแรงจัง เหลือกี่ตัวเนี่ยมาเข้ามาให้หมดอยู่ข้างบนนะผมสับไปดีตัวสุดท้ายใช่หรือเปล่านะตาย เออโอเคครับผมเรียบร้อย แล้วทีนี้เนี่ยให้เอาดอกป๊อปปี้เอาไปใส่ไว้ในที่ที่มันถูกต้องดอกป๊อปปี้เหรออ๋อนี่ไงอยู่ในตัวผมเมื่อไหร่วะเนี่ยวิได้ crossbow ด้วย crossbow จิ๋วครับผมดอกป๊อปปี้อ๋อนี่ไงควันสีแดงนี้ใช่ไหมวางไปเลยได้เปล่าเหมือนจะ warp ออกมาแล้วนะครับโอ้โหมืดพอดีเลยโอ้นี่ไง iron golem ฟื้นแล้วอ๋อคือบอกว่าตอนแรกมันพังนะฮะอ่าขอนอนก่อนแล้วกันลุงไม่ต้องนอนผมนอนเอง iron golem บอกว่าขอบใจมากเลยนะไอ้จิ๋วเอา item นี้ไปสิแล้วก็ปลดล็อกสูตร craft ใหม่ฮะเขาให้อะไรมาอุ้ยเป็นถังเลยเหรอน้ำยาขยายร่างเป็นถังเลยฮะไหนลองกินดูดิปึ๊บเท่าไหร่แล้วโอ้โหตัวใหญ่กว่า iron golem อีกมั้งเนี่ยเฮ้ยแจ๋วเลยว่ะมาเป็นถังแบบนี้นะฮะแล้วก็อันนี้อะไรวะเป็นสูตร craft ใหม่เหรอเหมือนจะเป็นพีระมิดอ่าเพชรนะฮะโหต้องใช้เท่าไหร่วะเนี่ยต้องมีเพชรยี่สิบแปดอันเลยแล้วก็กล่องสองอันนะครับโอเคทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องลงเหมืองใช่ไหมแล้วก็สูตร craft ใหม่คืออะไรกันนะโอ้นี่ไงเป็นกล่อง craft ที่แบบใหญ่ขึ้นนะฮะวิขอลองหน่อยขอลองหน่อยต้องมีกล่อง craft เยอะๆก่อนครับผมแล้วก็ทีนี้ craft ได้แล้วจัดไปดิไหนลองวางดูดิเป็นยังไงฟื้บอุ้ยขยายร่างได้ด้วยเปิดไปฮะอ๋อก็จะแบบว่ามีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมเป็นสี่คูณสี่นั่นเองซึ่งทีนี้เนี่ยไปตามหาเหมืองกันดีกว่าเราขุดเร็วขึ้นด้วยนะครับเนี่ยโคตรแจ่ม โอ้คุณผู้ชม <laughs> โดดที่แบบว่าบินอย่างสูงเลยฮะเหมือนเราจะเจอเหมืองที่แบบว่าใช้ได้แล้วนะเอาเป็นว่าวันนี้ลงเหมืองนี้กันดีกว่าโอ้ใหญ่จัดเลยสวัสดีครับเราจะเจอเพชรไหมนะขอลองตบก่อนเลยไอ้พวกนี้เนี่ยมาดิตายไปเออสู้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับบอกว่าเราตบได้ไกลอยู่นะแต่ว่ามันก็ยิงเราง่ายเหมือนกันไอ้พวกนี้เนี่ยต้องลงไปให้มันลึกกว่านี้ครับโอ้โหมาเป็นบ่อเลยครับผมอุ้ยนี่ไงเจอเพชรแล้วผมสามารถขุดได้หรือเปล่าใช้ที่ขุดอันนี้เนี่ยลองแป๊บหนึ่งฮึบเหมือนจะขุดไม่ได้เลยฮะเดดเดดเดดโอ้ยเจ็บนะมันเจ็บนะผมว่าเราเนี่ยต้องทำไอ้นี่ว่ะที่ขุดเหล็กก่อนครับผมเอาล่ะประมาณนี้เรามีเหล็กอยู่พอดีฮะ แล้วก็มาขุดเหล็กกันดีกว่าเอ้ยขุดเพชรโอเคหนึ่งอันครับผมได้มาแล้วเราต้องการค่อนข้างเยอะเลยฮะยี่สิบแปดนั่นเองโอ้ย creeper ไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้โหขุดต่อไปครับผมสามแล้วหาไม่ยากหาไม่ยากแค่ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะเหมือนแบบว่าพวก monster เนี่ยมันเกิดเยอะมากเลยฮะแต่จะคิดไปเองก็ได้มั้งเออตอนนี้ได้มาสิบเก้าแล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ยโอ้โหดูดิไอพวกไอจิ๋วมันเยอะเกินเอาล่ะครบเลยไหมโอ้โหยังคุณผู้ชมวิเจออันสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวนะแต่ผมจะต้องต่อตัวโอ้ยอะไรวะเนี่ยโดนอะไรเยอะจังอ่ากระโดดขึ้นมาได้ไหมได้ได้ได้โอเคเหลือแค่ขุดอันนี้โอเคลงไปเก็บครับผมและทีนี้มันก็ถึงเวลาครับกล่องสองอันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะถือบอกว่าสูตร craft เนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เราจะได้มองเห็นนะฮะบล็อกเพชรสองอันตรงนี้กล่องนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็เป็นเพชรนั่นเองได้มาแล้วคุณผู้ชมทำยังไงวะเนี่ยวางไว้ตรงนี้เหรอหรือต้องโยน โอ้โหโผล่มาแล้วคุณผู้ชมอันอย่างเบิ่มเลยฮะอ่าขอเข้าไปดูได้ไหมครับทำไงดีเนี่ยย่อตัวย่อตัว อุ้ยเดี๋ยว ไอเทมนี้เนี่ยสามารถใช้ขุดได้เหรอไอเศษไม้ตอนแรกอะนะโอ้โหขุดเข้ามาได้แล้วคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ยมีลูกศรชี้มาที่กล่องนี้นะครับเปิดไปเลยโอ้โหของยักษ์เพียบเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะฮะแอปเปิลเหรอกางเกงรองเท้าครับผมมีหัวใจด้วยโล่นะฮะแล้วก็มีที่ขุดโอเคผมจะวันนี้เรามาใส่ชุดเกราะยักษ์กันดีกว่าแล้วพวกนี้ล่ะอ๋อก็จะเป็นแบบว่าของในพีระมิดตามปกติฮะมีอะไรดีๆหรือเปล่านะอยากได้อ่ะแอปเปิลทองอ่ะมีให้ปล้นไหมนี่ไงเดี๋ยวขอลองใช้ที่ขุดหน่อยทำอะไรได้ฮะที่ขุดยักษ์นี้สามารถโยนได้โดยการคลิกขวา ไหนลองดูดิอ่าโยนไปตรงนี้ครับฟืบโอ้โหผู้ชมมันหมุนแล้วก็ขุดไปด้วยอ่ะโคตรเท่ครับผมอ่ะอีกรอบหนึ่งดิขุดไปเลยครับนี่กล่องแตกครับผมเอาอีกดิเอาอีกดิขุดให้หมดทุกทิศทางเลยชืบปนของปนของเฮ้ยคุณผู้ชมสะใจจัดเลยว่ะแอปเปิลทองตอนนี้ได้มาเพียบเลยฮะ บอกเลยว่าตอนนี้รวยจัดเอาเป็นว่าผมขอขุดขึ้นไปหน่อยแล้วก็ชาร์จครับผม <laughs> กระโดดขึ้นไปเลยนี่เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเหมือนเราฟาร์มของไปเพียบเลยเริ่มจากกินหัวใจก่อนละกันนะครับชืบหัวใจยักษ์ของเราโอ้โหหัวใจเพิ่มแบบว่าโคตรเยอะและก่อนที่เราจะลุยต่อขอ craft ชุดก่อนหน่อยละกันครับฟืบตรงตัวเป็นเพชรอ่ะหมวกนะครับผมส่วนกางเกงเนี่ยอันนี้มันแบบกางเกงยักษ์ไงใส่ไปน่าจะโอเคครับผมและทีนี้ก็เหลือแอปเปิลเพชรนั่นเองกินเพื่อขยายร่างนะครับไหนดูซิจะตัวใหญ่ขนาดไหนกันหนึ่งอันครับผมอันที่สองเข้าไปแล้วก็โอ๊ยเดี๋ยวใครมาระเบิดเนี่ยอันที่สามครับผมกินมาเลยผมโดน warp มาแล้วก็เหมือนจะมีสูตร craft อะไรด้วยนะครับอ๋อเป็นแบบว่ากล่อง craft ใหม่เหรออันไหนลองดูดิกล่อง craft กล่อง craft วางไว้ก่อนครับต้องใช้กล่อง craft หกอันนะครับผมงั้นก็ craft แป๊บหนึ่งแล้วก็ทีนี้ไหนขอลองหน่อยดิใช้เหล็กด้วยนะครับวางไว้แบบนี้เหรอกล่อง craft ครับผมเรียบร้อยมีสูตร craft เพิ่มมาใหม่ด้วยว่ะแล้วอะไรเนี่ยน้องหมีจะหาเรื่องครับผมใจเย็นครับตอนนี้แบบพอเป็นตัวใหญ่เนี่ยมีแต่คนมาหาเรื่องว่ะโอ้โหสูตร craft ใหม่แบบว่ามี Wither ยักษ์ด้วยฮะเบียร์คอนยักษ์ครับผมแล้วไอ้ก้อนน้ำแข็งนี่มันคืออะไร สวัสดีครับคืออะไรหรอเฮ้ยตัวไรนี่เหมือนจะเป็นแบบว่าสตีฟยักษ์ฮะอุ้ยกลายเป็นแบบว่าต้นอะไรวะเนี่ยอ๋อถั่วยักษ์เหรอ เรากลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าเอาเป็นว่าเจ้านี้ชาร์จนะครับผมแล้วก็กระโดดนี่ขึ้นมาเลยครับผมยักษ์เขาจะสู้กันตบไปดิลงไปครับผมว่าไงว่าไงมาดิสตีฟตัวโคตรใหญ่ตบไปตบไปสตีฟยักษ์เหรอเฮ้ยเสืออุ้ยเดี๋ยวมาตบกลับนิดนึงนะเนี่ย มาดิมาดิอุ้ยได้อะไรมาครับเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่าถั่วยักษ์สีทองครับผมทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นอ่ะงั้นขอลองหน่อยแป๊บหนึ่งนะฮะตัวใหญ่ขึ้นเหรอโอ้โห ตอนนี้ผมกำลังโดนไล่ต้อนครับผม ใครมันจะฆ่าผมนักวะเนี่ยเอาโบกินไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ชืบตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมโอ้โหตัวใหญ่มากคุณผู้ชม และผมก็น่าจะฆ่าพวกมันได้สบายเลยฮะ ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เออ มากันเยอะเกิน ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย เพราะว่าผมไม่ได้คิดไปเองแล้ว monster มันเยอะจริงๆครับ เอาเป็นว่าเมื่อกี้เหมือนมันจะปลดล็อกสูตร craft ใหม่เลย ประตู Nether ยักษ์เหรอ ใช้ obsidian กับถังลาวาฮะ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วก็เหมือนว่า pickaxe นี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็น obsidian ได้ครับผม ไหนลองดูซิ คลิกขวาไป ชื่อปล่อยไปตรงนู้นครับผม อุ้ยเนี่ยเนี่ยกลายเป็น obsidian อ่าเอาใกล้ๆด้วยเนาะ ชื่อและยังไงต่อนะ รู้สึกว่าไอ้กิ่งไม้เนี่ยจะขุดได้ใช่ไหมครับ ขอลองหน่อย คลิกขวาไป อุ้ยนี่ไง ขุดได้จริงครับผม โคตรเยอะเลย ชื่อขุดไปขุดไป เออ ขุดได้มาสองชุดเลย โอเคพอแล้วพอแล้ว ผมอยากลองวางดูอ่ะ ให้มันไซส์เท่าเรานะฮะ วางดูดิ วางขึ้นมาวางขึ้นมา ไซส์เราก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องสูงหน่อย หวังว่ามันจะเปิดประตูได้นะคุณผู้ชม วางลงมาตรงนี้นะครับ พอดีป่าวะ โอเคเรียบร้อยเจ้านี้ จุดไปดีครับนี่ได้ครับผม ประตูสายยักษ์ของเรานะครับว้าไปเลยโผล่ไหนเนี่ย โอ้โห Nether Fortress เลยเหรอสวัสดีครับ มี monster หรือเปล่า ตามสูตรครับเนี่ย ผมอยากได้หัว Wither เยอะๆเลยว่ะวินี่ไงนี่ไง Wither ครับผม ขอตบหน่อยละกัน นี่ เบรกกันด้วยเอ้ยเบรกมันจะเป็นนี่หว่า ตอนนี้ขอ Wither ครับผม ได้มาหนึ่งหัวแล้ว ไหนโผล่มาอีกดิ เอาแบบเยอะๆอ่ะอู้แต่ไซส์ใหญ่นี่มันอยู่ลำบากว่ะคุณผู้ชม แออัดจัดเลยฮะ ขอขุดอ่าตรงนี้ออกไปหน่อยได้ไหมอ่ะ นี่นี่ใช้นี้ขุดใช้นี้ขุด น่าจะได้อยู่ อุ้ยตายแล้วผมไอ้จิ๋วก็โผล่มาตรงนี้ครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าแคบสุดๆครับผม เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องการหัวเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองหัวครับผม ตอนนี้ได้มาเจ็ดโอเคโอเค มาดิแก๊งไอ้จิ๋วอ่ะมาดิ เออเหลืออีกนิดเดียวแล้วเหลืออีกนิดเดียวแล้ว drop มาเร็ว นี่ไงสิบสองแล้วครับผม ขออนุญาตออกมาจากตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คืออู้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมบินเหรอ อุ้ยคุณผู้ชม <laughs> บนนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เหมือนมันจะเป็นมิติแบบว่า Nether แบบพิเศษเลยฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย เรากลับโลกเดิมกันดีกว่า เหมือนว่ามันจะมีไอ้นี่ใช่ไหมประตู portal ยักษ์อยู่นะครับผม ใช้ถังลาวา โอเคโอเคปะนึงผมว่าเราต้องกลับแล้ว ขอตักลาวาหน่อยครับ วางครับไว้แบบนี้ นี่ไงได้แล้ว โอเคครับผมเจ้าวันนี้ วางประตูไปเลยแล้วกันฮะ คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เหมือนมันจะมาตรงนี้เลยครับผม กลับแล้วกลับแล้ว คืออยู่ที่นี่เนี่ย มันโดนแก๊สลุมเหรอคุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ผมมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเรามา craft กันตรงนี้กันดีกว่านะครับผม ไหนดูสิ จะเป็น soul sand แบบนี้ก่อนนะฮะ ชืบแล้วก็หัว Wither ใช่ไหม วางเรียงไปเลย นี่ไง ได้มาเป็นแบบว่า item แบบนี้เลยครับผม อุ้ยเดี๋ยว แล้วรอบตัวผมมันอะไรวะเนี่ย ผู้ชมดูดิ monster บอกว่าลุมมาฆ่าผมคนเดียวอ่ะ มันใช่เหรอ ดาบก็พังนะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็งจัดเลยว่ะ ขอดาบใหม่หน่อยได้ไหม เอาเป็นดาบเพชรละกันเนาะ โอเค ขอเป็นที่ที่มันสงบหน่อยได้ไหมอ่ะ วางตรงนี้ไปเลยครับ นี่ Wither ยักษ์ครับผม โอ้ตัวโคตรใหญ่ ก็มาดิ ตบไปครับผม อุ้ยเดี๋ยวไปไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้เหรอ มาดิ ขออนุญาตนะครับตบไปโอ้ยเจ็บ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 กินก่อนกินก่อนอุ้ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยต้องกินแอปเปิลทอง enchant แล้วแล้วก็ตบไปโอเคมาดิครับโอ้โหโคตรเดือดสมแล้วที่เป็นบอกว่า Wither ยักษ์นะฮะฆ่าไปโอเคครับผม drop มาเป็นอ่ะ Nether Star สองอันเหรอโอ้เดี๋ยว monster รอบตัวนี้ก็เยอะจังเลยคุณผู้ชมดูดิทุกอย่างบอกว่ากำลังเข้าหาผมอะโอเคพอเป็นตอนเช้าเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยครับเอาล่ะอย่างต่อไปใช่ไหมอ๋อต้องใช้ทรายด้วยคุณผู้ชมทำเป็นกระจกนั่นเองขุดไปดิครับขอหน่อยขอหน่อยต้องใช้กระจกเนี่ยทั้งหมดสิบหกอันนะฮะชืบโอเคสิบหกแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาเผาครับผมจัดไปดิจัดไปดิแบ่งเผาแบบนี้ละกัน เอาล่ะเหมือนจะได้กระจกแล้วนะครับเจ้าวันนี้เรามา craft กันเลยดีกว่า วาง obsidian แบบนี้ Nether Star สองอันแล้วก็ที่เหลือเนี่ยใส่กระจกเข้าไปนั่นเองครับเราก็จะได้เป็น beacon ยักษ์นั่นเองเอาล่ะวางไว้ตรงไหนดีครับตรงนี้แล้วกันเป็น beacon สีเขียวนะครับผมอุ้ยมีลำแสงด้วยว่ะ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมตัวเราบอกว่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยฮะอะไรวะเนี่ย เราจะกลายเป็นร่างยักษ์อย่างนั้นเหรอโอ้โห ตอนนี้เรากลายเป็นยักษ์แล้วได้ดาบมาด้วยฮะซึ่งดาบนี้เนี่ยดาบผ่าโลกนั่นเอง damage เก้าเก้าเก้าเลยใช้ดาบนี้ในการหันโลกนั่นเองโอ้โหดาบนี้มันจะหันโลกได้เลยเหรอไหนลองคลิกขวาดูดิโอ้โหคุณผู้ชมเหมือนจะมาแล้วนะครับโอ้โหนี่คือโลกของเราเหรอดูดิตอนนี้ไซส์เราบอกว่าตัวเท่าโลกแล้วอะ เอาละฮะไหนลองสับดูดิคลิกขวาไปดิครับอุ้ยผ่าครึ่งแล้วครับผมคุณผู้ชมเราผ่าครึ่งได้แล้วแต่ว่าอยากรู้ว่าแบบผ่าได้มากกว่านี้อีกไหมฮะคลิกขวาอีกทีดิเฮ้ยกลายเป็นสี่แล้วและถ้าอีกรอบนึงล่ะคลิกขวาไปครับ อุ้ยนี่ไงก็จะหมดแล้วครับผมแล้วก็ตกไปแล้วครับผมเฮ้ยนี่ผมจะตายแล้วเหรอตอนนี้คือบอกว่าตัวใหญ่แล้วฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ